กราบนมัสการพ่อแม่ครูบาอาจารย์ สายธรรมสัมมาสัมพุทธะ ปัจฉิมาสัมพุทธะทุกๆพระองค์ด้วยความเคารพนอบน้อม ลูกขอนำเสนอการสรุปธรรมะของคุณแก้ว นามสมมุติขอรับ
สวัสดีครับ ผมจะมาสรุปหัวข้อธรรม รู้แจ้งในแม่ธรรม มีคุณอย่างไร แม่ธรรมมีด้วยการอยู่5ประการที่สำคัญ ถือว่าเป็นรากฐานสำคัญมากที่สุด เพราะเป็นจุดก่อเกิดแห่งพระพุทธศาสนา และองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงเป็นการเหมาะสมอย่างยิ่ง สำหรับการเรียนรู้ศึกษาพระธรรมขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้เข้าใจอย่างกระจ่างแจ้ง การนำไปประพฤติปฏิบัติให้ถูกต้อง ตามคำสอนพระพุทธเจ้าเพื่อการหลุดพ้น ซึ่งเป็นเป้าหมายสูงสุดของพุทธศาสนา บุคคลทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นผู้ออกบวชผู้บำเพ็ญธรรม ผู้เข้ามาศึกษาพระพุทธศาสนา ควรทำตนให้แจ้งว่าการทำความดี บำเพ็ญบารมี การออกบวช ก็เพื่อละกามคุณทั้งห้า มีรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส เป็นแม่ธรรมประการที่หนึ่ง เป็นการละกิเลสที่ทำให้ลุ่มหลงในกามคุณให้หมดไป เพื่อเข้าถึงซึ่งพระนิพพาน การบำเพ็ญปฏิบัติ การฝึกฝนตนในการทำความดี ไม่ว่าจะเป็นทาน ศีล สมาธิ ปัญญา บารมี ให้ทำอยู่ในกรอบพอดี ไม่เบียดเบียนทรมานตน เพราะไม่ใช่ทางหลุดพ้น คือแม่ธรรมประการที่สอง แต่ควรฝึกฝนตนอยู่ในมรรคแปด มีเห็นชอบ คิดชอบ พูดชอบ ประพฤติชอบ ประกอบอาชีพชอบ เพียรชอบ สติชอบ สมาธิชอบ เป็นการดำเนินทางสายกลางที่ถูกต้อง มีศีลธรรม สมาธิปัญญา เป็นแม่ธรรมประการที่สาม เป็นการนำเนินชีวิตที่ไม่เบียดเบียนทรมานตนหรือผู้อื่น แม่ธรรมประการที่สี่ ควรรู้แจ้งความจริงสี่ประการคืออริยสัจสี่ เป็นการทำให้แจ้งในเรื่องทุกข์ในวัฏสงสาร เหตุแห่งทุกข์คือความอยาก ที่ที่พ้นทุกข์คือแดนนิพพาน วิธีที่จะดำเนินไปเพื่อพ้นทุกข์คือมรรคแปด แม่ธรรมประการที่ห้าคือให้รู้แจ้งในกายนี้ คือรู้ในขันธ์ห้า มีรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ธาตุสี่อาการ32รู้แจ้งในจิต ด้วยการฝึกแยกจิตแยกใจให้ได้ บุคคลทั้งหลายเข้าใจรู้แจ้งแม่ธรรมทั้งห้าประการนี้แล้ว จะเป็นผู้รู้แจ้งในเรื่องราวของพระพุทธศาสนา ตั้งแต่รากฐานศาสนา ท่ามกลาง จนไปถึงที่สูงสุดคือพระนิพพาน คือเป็นผู้รู้แจ้งเข้าใจพระธรรมคำสอน ของพระศาสดา อย่างถูกต้อง นำไปประพฤติปฏิบัติตามได้ถูกต้อง ไม่ผิดเพี้ยนหรือหลงทาง ไม่ผิดต่อหลักธรรมที่สำคัญ ย่อมเกิดผลสำเร็จเป็นขั้นๆเป็นพระอริยเจ้าตั้งแต่พระโสดาบัน พระสกิทาคามี พระอนาคามี พระอรหันต์ เป็นขั้นสูงสุด และผลสำเร็จสูงสุดก็คือหลุดพ้นจากทุกข์เข้าถึงพระนิพพาน ส่วนบุคคลทั้งหลายไม่เข้าใจไม่รู้แจ้งในแม่ธรรมห้าประการนี้ ก็ไม่สามารถเข้าใจในเรื่องราวศาสนาพุทธที่แท้จริง ไม่เข้าใจตามหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ถูกต้องอย่างแท้จริง ไม่รู้วิธีการปฏิบัติที่ถูกต้อง จึงส่งผลให้ผู้นั้นเข้าใจแบบผิดๆทำแบบผิดๆทำอะไรในสิ่งที่ไม่ถูกต้องตามหลักธรรม ใช้ความคิดของตนเองเป็นใหญ่ ย่อมหลงทางบิดเบียน ทำให้ได้รับผลที่ไม่ดี ไม่สามารถเอาชนะเกมชีวิต ติดกับดักกฎวัฏฏะกฎธรรมชาติ กิเลสและตัณหา ถึงแม้ว่าจะตั้งใจทำดี สร้างสมคุณความดีเพียงใด เพราะจะเป็นการสร้างความดีแบบหลงดียึดดีถือดี ติดอัตตาดี เพราะยังไม่รู้จักทางพ้นทุกข์ที่แท้จริง ซึ่งมีเฉพาะในศาสนาพุทธเท่านั้น จึงต้องมาเวียนว่ายตายเกิดในทะเลทุกข์ สรุปพระเจ้าเห็นแจ้งในแม่ธรรมห้าประการนี้ ทำให้พระองค์ได้ตรัสรู้เป็นองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงก่อให้เกิดพุทธศาสนา แม่ธรรมนี้ จึงเป็นหลักฐานที่มั่นคง ก่อให้เกิดหลักธรรมมากมายไม่มีที่สิ้นสุด ทำให้ผู้ปฏิบัติทั้งหลาย ตื่นรู้แจ้งในการปฏิบัติตามหลักฐานนี้แล้ว อย่างถูกต้องตามคำสอน ก็จะนำไปสู่ความพ้นทุกข์ได้ เข้าถึงความสุขที่แท้จริง เข้าสู่พระนิพพาน ไม่ต้องมาเวียนว่ายตายเกิดอีกขอบคุณมากครับ
ขอบุญกุศลจากการใช้เสียงเป็นธรรมทาน จงบังเกิดแก่คุณแก้ว นามสมมุติ ด้วยเทอญ